ห้าเสียอ่ะคุณหมอข้าวโพดอย่างไรบ้างหลังจากที่รับมงมิสแกรนด์มุกดาหารกลายเป็นไวรัลเลย
ค่ะก็ก็ตื่นเต้นค่ะดีใจมากๆเลยค่ะที่วันนี้ก็ทำสำเร็จไปแล้วหนึ่งขั้นค่ะแต่ว่ายังเหลือต้องสู้ต่อไปอีกค่ะ
ค่ะจริงๆหลายคน cheer up เรามากอย่างวันก่อนก็สัมภาษณ์อย่างปอเปียะเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องเข้าไปยืนใน top five แน่นอนใน MissGrandThailand สองพันยี่สิบสี่
สาธุเลยค่ะ
จริงๆคือแบบคือมันเริ่มทำโพลออกมาแล้วอะแล้วเราเริ่มติดโพลแล้วอะจากที่หลายๆจังหวัดที่ประกวดมาเรารู้สึกยังไงดีกว่า
ก็ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ที่พี่ปอเปียะทำโพลออกมาแล้วมีหนูติดอยู่ด้วยใช่ไหมคะคือหนูก็เพิ่งมาลงประกวดนางงามครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างใหม่หมดแล้วก็เริ่มทำใหม่หมดแต่ว่าก็สู้สู้สุดตัวเลยสู้สุดใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคนเห็นแล้วก็มีเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกมีแรงที่จะสู้ต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ เล่า part ตอนประกวดให้ฟังหน่อยได้ไหมอย่างของพี่เก่งเนี่ยมันโหดในแต่ละแคมเปญที่เขาทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาสุดมากจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือของพี่เก่งเนี่ยมีแคมเปญหลากหลายมาก ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามนะคะเฟนสีดาโปรเจกต์นะคะ
ค่ะ
ก็จะรู้ว่าเรามีแคมเปญตั้งแต่ร้องเพลงทำ เอ็ม วี มีขายของ มีตอบคำถามอะไรต่างๆมากมายเยอะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ฝึก skill ที่เราไม่ถนัดค่ะ
ค่ะ
อย่างหนูก็ได้เฉพาะร้องเพลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นพอได้มาทำแคมเปญเดินบ้างขายของบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สนุกดีค่ะแล้วก็
เหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะแต่จริงๆแบบเหมือนโปรไฟล์เนาะเข้ากับสิ่งที่บอสตามหาทั้งหมด
ใช่ค่ะได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาค่ะ
สี่ บี เลย
โอ้โห
ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ถ้าสำหรับตัวหนูหนูรู้สึกว่าหนูก็ยังต้องพัฒนาตัวขึ้นไปอีกค่ะเพื่อที่จะได้เป็น
ค่ะ
สี่ บี ที่บอสเฟ้นหาอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะแต่จริงๆเหมือนปีนี้เหมือนบอสก็กำลังเปิดแบบ business ที่กำลังเชื่อมโยงกับจีนแล้วเราก็ก็เป็นคุณหมอที่จีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนที่จีนด้วยแล้วก็แพทย์จุฬาอีก
ใช่ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วเคยเรียนแพทย์จุฬาอยู่ประมาณสามปีค่ะแล้วก็เอ่อลาออกแล้วก็ย้ายไปเรียนที่จีนแล้วก็เลยจบเป็นคุณหมอจากประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆ feedback ตอบรับจากประเทศจีนกับตัวเรายังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆตอนนี้ก็ยังมีเพื่อนที่ยังเรียนอยู่ที่จีนอยู่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็บอกว่าโอ้เป็นกำลังใจให้เพราะว่าได้เห็นแบบคลิปค่อนข้างไวรัลอะไรเงี้ยค่ะก็คือไปถึงที่นู่นเลยแล้วทุกคนก็แบบตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่เขาก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เราได้เป็นนางงามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าหนูจะแบบลงประกวดนางงาม
ค่ะ ค่ะอีกสิ่งหนึ่งเลยคือร้องเพลงจีนได้เพื่อเอาใจสำหรับเอาใจบอสด้วยแล้วก็เอาใจแบบ
ค่ะ
เอฟ ซี ร้องสักนิดหนึ่งได้ไหมคะวันนี้เรามาเจอคุณหมอข้าวโพดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้
เพลงจีนวะเพลงจีนนะ
ค่ะ เดี๋ยวขอขอคิดก่อนว่าร้องเพลงไหนดี
โอเคโอเค เอออะไรเนี่ยสักนิดนึงนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
嗯，我想你带我去所有的地方，把所有美好都藏在你脸颊。我想和你说，ลืมแล้วค่ะ
ได้
ไม่ก็คือเสียงหนูยังอู้อี้อยู่เพราะว่ายังป่วยตั้งแต่วันประกวด
ได้ได้ได้ ได้แน่นอนเพราะหลังจากนี้จะต้องมีแบบ
อ่ะเออประมาณนั้น
เอฟ ซี คนจีนเพิ่มขึ้นเป็นการเพิ่มฐาน
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ฝากมิสแกรนด์มุกดาหารให้กับแฟนๆหน่อยนะคะ
ค่ะก็ข้าวโพดนะคะณัฎฐา อินต๊ะซาวมิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับมิสแกรนด์มุกดาหารคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ พี ดี ของหนูนะคะ พี่เก่งทัชยาก็เพิ่งจะจับมิสแกรนด์ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็จะตั้งใจทำอย่างเต็มที่ แล้วก็จะทำให้มิสแกรนด์มุกดาหารออกมาในรสชาติที่แปลกใหม่ รับรองว่าจะต้องสนุกแน่นอนค่ะ
เราต้องไปเรียนเพิ่มอะไรเพิ่มเติม
โอ้โห พี่เก่งก็คือ list มาเลยว่าเดินเพิ่ม ภาษาเพิ่ม ต้องเป๊ะจีน เป๊ะอังกฤษ เป๊ะทุกอย่าง ร้องเพลงก็ต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คือเรียนใหม่ทุกอย่างเลย
อ่ะโอเคค่ะ
<laughs> อ่าขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะ